สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ขอต้อนรับสู่ Minecraft กับแมปที่มีชื่อว่า Annoying Ghost นะฮะ ซึ่งแมปนี้อยู่ในเวอร์ชัน 1.13.2 นะ และดู FPS ผมสิ 30 FPS น้ำตาจะไหลนะฮะ ก็มันก็ไม่ได้ใช่แมปผีซะทีเดียวนะฮะ นี่ No more Ghost Corporation นะแล้วก็รูปภาพ .png นะฮะ มันก็ไม่ใช่แมปผีเนื้อหาความรุนแรงซะทีเดียวนะ ก็เป็นแบบผีตลกอะเนาะก็เล่นเถอะนะเล่นเถอะแปลว่า ก็เขาก็ไม่ได้ fix การตั้งค่าอะไรเนาะ ก็อันนี้คือ Doctor Aviation by นะ Ghost Containment นะ Open the book อย่าเพิ่งอ่านขี้เกียจแล้วมันอะไรเนี่ย มันบั๊กหรือไงฮะ Resource Pack เนี่ย นี่นะฮะ Doctor Surface Addict นะฮะ แล้วก็บอกให้อ่านหนังสือนะ ยังไม่อ่าน ก็จะเป็น Surface ตรงนี้ด้วย Microsoft Surface นะ แล็ปท็อปที่สามารถตั้งได้เป็นอะไรที่นวัตกรรมนะ นวัตกรรมนะฮะคนนี้คือ Doctor Spoon Dad นะฮะ Sir Boing Tooth อันนี้อะไรต้มฟัน อะไรคือต้มฟันวะอ๋อข้างนอกหรือว่าในตู้วะมีต้นไม้ด้วยนะ คนนี้ก็จะเป็นดรย่อยย่อยแวดนะฮะ แล้วก็คนนี้คือใครต้องชี้เมาส์อีกนะ ไม่รู้นะ เอาไปนว่าเรามาอ่านหนังสือกันดีกว่าเนาะ Annoying Ghost มีตัวอย่างนะ ขอต้อนรับสู่แมป Annoying Ghost นะอยู่คุณสามารถกดปุ่มข้างบนนี้ได้เลย หรือจะเปิดหน้าต่อไปเพื่อ แบบนี้นะ วิธีการจบเกมนี้นะ ก็คือให้จับผีให้หมดนะฮะในบ้านร้าง ไม่ใช่บ้านร้างนะคือใน story มันจะเป็นแบบบริษัทจำกัดผีนะฮะ ก็มีคนมาขอให้จำกัดผีนะก็ต้องไปประสบอุบัติเหตุนะมันที่สร้างโดย Elector Breach นะ Generically ตัว M บอกว่าตัว M เป็นแบบนี้แนนแล้วก็มีปี 12 นะ ดูโซเชียลได้ ถามว่าจะดูไหมไม่อ๋อเจอหน้ารับด้วย absolutely nothing ว้าวอ๋อวันแรกนะห้องน้ำอยู่ไหนช่วยด้วยอะไรเนี่ย ไม่แต่เข้าใจเลย ก็เอาไว้ว่าเราจะมาเริ่มเกมนะ3 2 1 ไป เสียงดัง ขอต้อนรับสู่ No More Ghosts จำกัด No More Ghosts ไปให้กูด้วยไอ้คนตัดต่อ ได้รับโทรศัพท์เมื่อเช้านี้นะก็ให้ไปเจอกับ กำจัดผีนะฮะ ในตอนนี้ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วได้เวลาไปกันเลยไหม อันนี้แปะรูปเถอะขอให้สนุกแล้วกัน ก็ ไป No more girls จำกัดมหาชน แวว โดนล็อก โดนล็อก person New Corporation.
เอาไหม หมา หมากินข้าวยัง
เดี๋ยว ไประบายสีอะไรวะไม่จะเข้าใจเลย มีอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ที่มึงจะได้ใส่ คือ เครื่องดูดฝุ่นชื่อว่า ซักอมังกา3,000นะห่วยอมังงะ3,000คืออะไรวะ มันคือเครื่องดูดฝุ่นนั่นแหละ ใช้งานก็คลิกขวา อย่างที่สองก็คือหูฟังนะหูฟังสุดพรีเมียมยี่ห้ออะไรไม่รู้ ไม่มีลำโพงด้วยโคตรเท่ โอเคมันไปเก็บผีมาให้หมดแล้วกันนะ อ๋อให้ฟังเสียงในวิทยุนะ ก็เราจะไปแล้ว ประตูหน้าบ้านก็จะเป็นฝั่งนี้นะ นี่ฝั่งนี้ ไปจับผีได้เลย รถหาย เอาไว้ว่าช่างมันแล้วกันเรามาเริ่มสตาร์ทตัวเกมกันนะ ก็ข้างล่างก็แถบปกติมันจะเป็นแถบเลเวลนะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบไฟ the Ghost นะ ตามหาผีเนาะ แถวๆนี้ก็คงไม่น่ามีอะไรก็มี คืออะไรไม่รู้เนี่ยมันก็ขี่เหรอ จริงๆทางเข้าหลังมันน่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง ในทางทฤษฎีแต่ เราไม่สามารถเข้าได้ ไม่ มันอยู่ข้างบน ใช่ แล้วจริงๆมันก็เข้าได้นะ เราเจอผีตัวแรกด้วย
โอ้มันดังแล้ว
เปิดประตูไม่ได้เลย โอเค ไฟบังคับเลยนะ ไอ้ผีตัวแรกของเรานะ
ไปบ้อง ไปตั้ง
เย้ จับผีตัวแรกได้แล้วนะ จับผีตัวแรกได้แล้ว เดี๋ยวเราจับผีตัวอื่นเพิ่ม นะ ห้องนี้ก็จะมีชั้นหนังสืออะไรอย่างนี้นะ ก็ ไม่มาทางนี้ดีกว่า ไปทางเข้าเมนอีเวนต์นะ บ้านแถวๆนี้จะด้วย อ๋อ เนี่ยผีตัวก็คือผีน้ำพุร้อนนะ ผีที่นั่งอยู่ในน้ำพุร้อน ไม่ใช่น้ำพุ น้ำร้อน ใช่ ต้องพูดแบบนี้ ว่าเชา โอ้ย ไฟบังคับด้วย ผมไม่สามารถสูบได้ ไม่โดดได้เลย ไม่สามารถทำได้แล้ว เพราะว่ามันนุ่มนวล ในบ่อน้ำพุร้อนมากเกิน เปิดเครื่อง เอาว่า เปิดน้ำร้อนให้นะ
ไม่อยู่ห้อยบ้าง บ่
จูดไม่เห็นจะได้เลย มึงพูดว่าอะไรนะ เพิ่งมาแปลตอนนี้เนาะ ไม่มีอะไรแก้พูดเรื่อง walnut and stop มึงรู้ใช่ walnut and stop คืออะไรวะ หาห้อง utility room แล้วก็เปิดเครื่องนะ นี่ utility room นี่ไง utility room เปิดไม่ได้ เกี่ยวไม้สวิตช์เลยนะ มันชน
ไม่เลย
ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ต้องไปเปิดประตูทางไหนทางนู้นเหรอ ลองดูแถวๆนี้แล้วกันนะลองตกน้ำไปตายรอบอะไรวะ ก็ดูนะว่าแถวๆนี้มันมีสวิตช์อะไรไหม มีท่อระบายน้ำด้วย มันก็ มีกี่ทาง แค่ทางเดียวเหรอ ไปบังคับด้วย แต่ว่าอยู่ในท่อน้ำนี่แหละ <laughs> ไปเรามาอยู่ห้องอะไรก็ไม่รู้ ห้องล็อกเกอร์ใต้ดิน นะ อันนี้คืออะไรเนี่ยท่อระบายน้ำด้วยไง อ๋อ เย่ เปิดเรียบร้อย ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้ กูได้ยัง กูจะจับมึงละโอ้มันเร็วมากเลยได้เวลา เขากำลังนอนอยู่ ได้เวลา ดูด เย้ จับผีตัวที่สองได้แล้วนะคือน้ำร้อนสบายนะแล้วก็ หลับเลยสบายจนหลับนะแล้วก็ไม่รู้สึกตัวว่าโดนจับในเครื่องดูดฝุ่นสุดพรีเมียมแล้วนะเดี๋ยวเราหาผีเพิ่มในห้องใต้ดินจริงๆเข้าประตูตรงนู้นได้ไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะห้องครัว โอ้ซาลามิโคตรอร่อยเลย มันคืออะไรแล้วนั่นเหมือน เสียงมันมาจากห้องครัวเลยมันน่าจะเป็นผีแต่เวลาดู กันเลย มันมีปุ่มมี มองไม่เห็น อ๋อ อะไรวะ เฮ้ยอยากรู้ว่าพวกเขาเรียกแฮม เรียกฉันว่าแฮมเจอรี่ ว่าคุณชอบกินแฮมใช่ไหม ไม่เพราะว่ากินซาลามี่สไลด์อะไรคือซาลามี่วะ ไม่ต้องมีมันไม่ต้องสร้างปัญหาสร้าง สำนึกอะไรไม่รู้ เซนทูมี ที่โทรศัพท์ตอนนี้อยู่กับตัวนะแต่ขี้เกียจเปิดขาดเพลทหนึ่ง เอ้ยอะไรวะ เหมือนมีหกซาลามี่อะไร ทำไมถึงเขา get your ซาลามี่ดิบ
พอ
อันนี้นะซาลามี่
ก็จะแบบ มันมีร้านต่างใช่ไหม ร้านต่าง
ใช่บอกเขาถาม
ร้านของจ้าง ร้านแป้ง
มันก็ ทำไมต้องถามเอาไปเนี่ยมันไม่ได้ matter
ผสมหวาน
เพราะว่าคุณกำลัง annoy แล้วก็ กินซาลามี่นี่ ซาลามี่อันนี้หรืออันนี้วะ
เอา
มันกำลังบอกว่า
แยกกันอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไหม เม็ด หรือไม่รู้
คนไปแล้วกัน
ข้ามีดาว
ข้าวกันแล้วที
ทำไมคน มันเม็ดแฮมมันอยู่ทุกที่แล้วก็ไม่ใช่ แฮมมันไม่ได้เหมือนกับซาลามี่ แค่มันต่างชื่อ แฮมมันไม่ได้เหมือนกับซาลามี่ โอเคให้เครื่องดูดฝุ่นแล้วตรงนี้นะฮะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เจ็บนิดนึงนะฮะ
เอาไปผม
อ๋อปลาแฮมใส่ด้วยน่าจะมีปัญหากับชื่อเกินนะฮะ ก็ มี story เพิ่มด้วย นี่ประตูชั้น2ปลดล็อกแล้ว เดี๋ยวเราไปหากัน ห้องนี้มีอะไร ข้างบน โอ้มันเกิดระเบิดอะไรขึ้น
เอาก็ไม่เดี๋ยว
เสียงมันมาจากข้างนอกได้เวลาขึ้นบ้านนะ
มันอยู่คนละ
มีอะไรไหม ก็ ไม่ใช่มันใช่สิ่งที่เขาต้องการบอกว่า นี่มีหนังสือด้วย ไหนลองอ่านดูสิ เกียร์การเขียน ทำไมต้องรู้มากเลย Verb now โอเคภาษาอังกฤษ
ไป
ชั้นสองไหน
เออ
ชั้นสองนี้เหรอ เราจะสองนี้ชั้นสองนี้เปล่า
ไป
ใช่
ฟังก่อน
แล้วมันบอกใครบอกไม่รู้
หาผีกันต่อ
นะ
ฝั่งนี้
บอกของบอกไปไหนเลย
มันรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีเลยวะ
ไม่มีจักน้อยเลยมีหลาย
อ๋อเราจะออกจาก เราจะไปหลังบ้านกันยังไงวะ เอา stop work
เออ
ออกหลังบ้านประตูไหนช่วยบอกผมด้วยคนเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้บอกนะ
ที่เราได้รอดจริงนะ
แต่ทางรู้
เนี่ยจะให้ไปหลังบ้านไง
ตอนน้องเยอะ เจ้าหนึ่งอย่างนี้ว่าไป
มันมีทางเดินด้วยเนี่ย มีประตู
ผ่านอยู่แล้วมันก่อนไป แต่ ขายให้มันไป
มันกล่องอะไรเยอะจังวะ ไม่แต่อยากรู้ว่าจะไปหลังบ้านยังไงนะ
พออยู่เองว่าถูกอ้อมมัน
เอาว่ายังเอาไปว่ายังไม่พักกินกันตอนนี้นะเดินตั้งนานถังประตูอยู่แค่เนี้ย
ก่อนที่วันนี้ว่ามา
คนฉลาด
อย่าง
คนฉลาด2012นะ ก็ไปกระโดดลงไปได้ไหมไม่ได้
งานว่า
เอ๊ะทำไมมีไฟไหม้เต็มเลยถูกไหม
ให้
อันนี้คือพาร์ท 1/2 น่าจะ1/2ได้มั้ง
เมา เรียกว่า ตามคนต้องก็
ทับสองหรือจะสามไม่รู้แล้วถ้าชนไฟก็
พอไปต้อง
ชนไฟก็ติดไง แล้วก็มีผีตรงนู้นด้วย
ไป มัน
ไป
คิดว่าสังขารตัว ไปลงไปมา
ใส่หลังคา
โอ้เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
ตัวเก่ง รู้ตาว่าเมาแล้วเดี๋ยวตาม
เฮ้ยได้เวลา ไอ้ส่วน
คนต้องขวด
มันก็ตามเลย
มาถามเมา ตามคนต้องขวดเมา
แล้วก็ระเบิดเลยปลูกต้นไม้อะนะ
ไปแล้ว
ตามให้กินได้เลย
มันที่หมดรู้ แล้วก็
มึงกำลังบอกกูว่าไม่สามารถเกิดคอนไซเดอร์ ระเบิดแท่ง
แก
มันตูม
เดี๋ยวตรงนี้นะ
อะไรนะไม่มันไม่เลยมันไม่ได้ ระเบิดอะไรทั้งนั้นบอกว่า อะไร มันห่วย ทุกอย่างมันกมันห่วยเดี๋ยวเวลาเปิดเอาหลุมดำ เด็กแดดระเบิด
คนก็ได้มีใจว่าแบบชอบแบบนี้แล้วแบบนี้ เหนื่อยไป มันตาย
ไม่สามารถหานิคซอรี่
มันไม่ออกเลย ว่าเราไม่เนี่ย รู้อะไรพอได้ดี
เอามา
น่าเขาแล้ว
ไม่ใช่คลาริสา
เราก็ น้ำไปใช่มั้งตัวจริงเขาขาว
โอ้เฮ้ย ไม่จะโดนดูดจะโดนดูดไม่ไม่ เฮ้ยดอกไม้เต็มเลยเว้ย เฮ้ย เออมึงกำลังทำอะไรใช่มึงทำอะไร มันดูดกู
แล้วก็
เออมันเสกดอกไม้จากอีกโลกขั้วโลกหนึ่ง เออมาเออมา เออ เครื่อง เออติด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  ไอ้ผีนี่ผีนี่ผีนี่
ต้องมาขอ
ผีนี่มึงเข้าไปมึงเข้าไปมึงเข้าไปเข้าไปเออ
เราไป
หายดาวสูงไปแล้วนะ ก็เสียไปแล้วอีกตัวเนาะแล้วอีกกด
น้ำ เข้าชีวิตเข้าไว้
เออว่าใส่เยอะไม่ดีเลยอะไร เวลาตรวจในบ้านอีกทีหนึ่ง
นอน
มันมีสิ่งใดเพิ่มเติมที่ต้องหานะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราขอจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะเราจะมาเจอกับ part 2ได้
น้ำไผ่อยู่
แล้วก็เราจะมาเจอกัน part 2กับอีกผี5ตัวนะ จะเป็นยังไงนะก็ติดตามก็ได้สำหรับวันนี้กับช่องลองของผมเอง
เอา
บ๊ายบาย
เนาะ